แพลว่าเป็นพระใหม่ที่ขึ้นชื่อของชาวภูไทยกาลสินเลยนะโ Oh my god สวยมากสวยมากมแบบนี้ต้องขอออฟฟิศมาประจำที่เมืองไทยแล้วมัง้ง No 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 ของไทยสวยขนาดนี้ถ้าไอามาทำงานที่นี่ไอต้องซื้อของจนตัวหมดแน่ๆเอ่อหมายถึงหมดตัวหรือเปล่าคะอ๋อใช่ใช่หมดตัวไอพูดเผ็ด พูดผิดนี่รู้ไหมถ้าสมัยนั้นสมเด็จพระพันปีไม่ตั้งมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพงานศิลปะหัตถกรรมของไทยโดยเฉพาะการทอผ้าไหมคงไม่เป็นที่รู้จักและนิยมแพร่หลายมาจนถึงทุกวันนี้หรอกนะโอ้ถ้าเป็นแบบนั้นเสียดายตายเลยไอเดินทางมาทั่วโลกของแบบนี้ไม่มีที่อื่นแล้วนะ ฉันอยากเห็นไปดูกันเถอะจังหวัดกาลสินพุทธศักราช2537โอ้ยพี่บัวสีไปส่วนผู้อื่นทอโอ้ยพี่ว่าแพ้ว่าพืนนี้แม่ข้ามลาท่อได้งามอิลีสันบวไวแล้วตอนนี้กับปวยเห็ดบวบไวดอกโอ้ยแล้วข้าแก้วละ่ะ แล้วเด้ออีแม่ทำแก้วเองสิไปใส่มันสิไปเห็ุงา,าได้กุงอยู่บ้านเฮ้าทำแต่หน้าทำแต่ไรมันบอพ่อกินเองสิไปเหดุยังวิซาความหูท่อผ่าแพร่ว่าของแม่เองกัมี่เราตอนนี้พรลาซินี่ท่านส่งต่างกลุมท่อผ่าหมาแพร่ว่าและโครงการศิลปาชีพอยู่กาละสิ์แล้วคนบ้านเฮ้าก็ไปเป็นสมาชิกหลายคนอยู่ขันเองเขา้ารวมกับเมีอาชีพมี่ไล่ใด บ่ต้องลำบากไปเห็ดงานอยู่มองอื่นโอ้ยบ่เอาดอกป้าเห็ดไปกับบะหูสิขายผู้ใดเดี๋ยวนี้บ่ม,มีไผเขาใส่กันแล้วมันเซยมันบ่โมดเดินเอานี่แมวผู้ใดนี่แก,นแก้วโอ้ยเองเบิ่งนี่ก่อนข้าแก้วนี่เป็นแพ้ว่าที่ทรงเขาประกวดเมื่อปีก่อนการประกวดผ้าไหมมีสุปี เขาร่อทรงประกวดกันแทบสู่จังหวัดทั้งมัดมีคิดหางกระลอกพื้นเรียบลวดแพร่ว่วาของบ้านเฮ้าขันประกวดสนะคนทั่วไปกระสิหูจักผาบ้านเฮ้าหลายขึ้นขายได้หลายขึ้นเมื่อเขาเป็นสมาชิกศิลปาสีบก็จะมีความเป็นอยู่ที่ดีกว่าเกาหลาไม่ต้องลำบากจากบ้านไปใสได้ดูแลพ่อแม่ท่านมาซอยเฮาใดอี อ,อีแม่จริงๆหนูก็บ่อยากไปดอกอยู่บ้านเรามีกินหนูก็อยากอยู่มันเหตุจังไหดหนูเรื่องไปเบิดแล้ว เสียวนี่มันอะไรสวยจังเลยอืมนี่คือปีกมแมลงทับมแมลงชนิดหนึ่งของไทยที่สมเด็จพระพันปีหลวงทรงฟื้นฟูงานปากปีกมแมลงทับที่มีมาแต่โบราณแล้วให้สมาชิกศิลปาชีพมาฝึกทำนี่เป็นตัวอย่างที่ท่านใช้ปักบนชุดโขนนะ่ะ Amazing I ไม oh, ่เคยเห็นแบบนี้ที่ไหนเลยอไอเต้นตื่นตื่น วันนี้ได้รู้ว่าสมเด็จพระพันปีได้ทรงก่อตั้งศิลปาชีพเพื่อช่วยให้ชาวบ้านที่ยากจนให้มีไรายได้มีความเป็นอยู่ที่ดีและยังทรงส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่นช่วยอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยโบราณให้อยู่คู่ชาติเป็นนานๆ ยูเนสโกขึ้นทะเบียนในโขนของไทยเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของโลกด้วยนะพี่ครับพี่ครับพี่ทำอะไรกันอยู่หรอครับก็ฝึกโขนไงฝึกโขนจะไปแสดงโขนศิลปาชีพกันหรือเปล่าคะก็พราโขนศิลปาชีพเนี่ยเป็นอะไรที่สุดยอดมากเลยนะสิ